ต่อมานะครับมารยาทในการกินต่อมา
ครับ
รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกให้เราแบ่งกระเพาะเนี่ยเป็น3ส่วนกระเพาะของเราเนี่ยแบ่งนี่3ส่วน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
แบ่งก็คือ
อืม
1อาหารกินอาหาร
ครับ
ต่อมาน้ำ
ครับ
แล้วก็อันที่3คือสำคัญเลยคือความว่าง
อ๋อ
ต้องมีอากาศด้วยนะ <laughs> กินไปอากาศไม่มี
เดี๋ยวมันจะมีอากาศมันจะจุกใช่ไหม
มันจะจุกแล้วต้องไปเดือดร้อนซื้ออีโนอีกพอไปร้านก็ปิดอีกเขาแก้บวชกัน
อ่า <laughs> แก้เบิดกันครับผม
ร้านก็ไม่เปิดเพราะฉะนั้นมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นกินตามนบีแนะนำก็คือมีอาหารมีน้ำแล้วก็มีความว่างซึ่งยากมาก
อืม ครับ
ยากมาก
ยากนะ
ยากเพราะกินไงเรากินเอาอิ่มนะครับยิ่งบางคนไปเจอโปรโมชั่นแก้บวชกินบุฟเฟ่แล้วถามว่าจะไปกินวันนี้มันก็ขาดทุนกันตะเฮด
อืม นั่นน่ะ ใช่
จ่ายไปหัวละ299แล้วไปกินเหลือความว่างมันทำอะไรไปได้ไหม
อืม เร็วความว่างเปล่าไว้ในกระเพาะ
บางคนน้ำไปกินเนี่ยนะ
อ่า
<laughs> พอได้ก็มากินที่บ้านนี่ว่าเดี๋ยวขาดทุน
อืม
เนี่ยพอเรากินบุฟเฟ่กันมันเริ่มไม่ตรงนบีกินบุฟเฟ่เนี่ย
ด้วยแล้วก็บอกว่าทำตามนบีแล้วไม่ได้สูตรนบี
ไปสู่นบีอ่ะอันนี้เกิน
อืม นบีกินยังมีความว่างเปล่าที่เราซัดกันเต็มกระเพาะเลย
ใช่เราเละเลย
เละ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละ
ครับผม
เราต้องดำเนินตามนะครับสิ่งที่นบีแนะนำ
ครับผม ครับ
อย่างย้อนกลับไปเรื่องของซะโฮเมื่อกี้
อือฮึ
นะครับนอกจากว่าซะโฮมีบารอกัตซุโฮมีบารอกัตแล้วเนี่ยมลาอิกะฮ์อีกนะ
อือฮึ
มีหะดีษของท่านนบีนบีบอกว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัลมุตะซะฮิรีนเอากลับมาก่อนนบีบอกว่าอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์เนี่ยศอลาวาตอัลลอฮ์ศอลาวาตคือหมายความว่าอัลลอฮ์แผ่เมตตาฮารอมะให้ความเมตตาแล้วก็มลาอิกะฮ์เนี่ยทำการอิสติฆฟาร์ให้
อืม ครับ ครับผม
กับบรรดาผู้ที่ทานซะโฮ เพราะฉะนั้นเราขึ้นมาทานซะโฮเนี่ยมลาอิกะฮ์เนี่ยพร้อมจะอิสติฆฟาร์
อืม อืมอืม
ขออภัยโทษให้กับเรานะครับเราขึ้นมาทานซะโฮเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะครับนอกจากเราจะได้ในเรื่องของร่างกายคำว่าบารอกัตแล้วเนี่ย
อืม อืม
บารอกัตเนี่ยความบารอกัตก็คือเป็นซิยาดะตุนคอยรีแปลว่าความดีที่มันเพิ่มพูนซึ่งมันเพิ่มพูนทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับเพิ่มพูนในดุนยาก็คือสร้างความน่าฉาให้กับร่างกาย
อืม ครับ
ให้ร่างกายเรามีกำลังนะครับพอเราทานซะโฮเนี่ยทานอาหารเนี่ยมันจะมีกำลังวังชานะครับมีกำลัง แล้วก็เป็นเพิ่มความกระปี้กระเป๋าในการขมักเขม้นทำอิบาดะห์นะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทานอาหารซะโฮเนี่ย
ครับ
บางทีอาจจะทำให้ร่างกายนั้นเกิดความแย่ล้า
อัลลอฮ์
แล้วก็แทนที่จะมาอิบาดะห์ในการอ่านกุรอานกลายเป็นอิบาดะห์การนอน
ไม่ไหวแล้วเออละ
<laughs> กลายเป็นเลือกอิบาดะห์ข้อนู้นเลยนะ
เออ อ่า การนอนคืออิบาดะห์
เขาบอกว่า นามุซอยมีอิบาดะตุนใช่ไหมการนอนของคนถือศีลอดเป็นอิบาดะห์แหมกุรอานก็ไม่อ่านแล้วไปเอาอิบาดะห์เวนู้นดีกว่า
อืมอืม ละหมาดก็ไม่เอา
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านพี่น้อง
เออ ใช่
คือนบีบอกว่านามุซอยมีขนาดนอนเนี่ยเป็นอิบาดะห์ไม่ได้หมายความว่ากระตุ้นให้พวกเราก็ไปนอนก็คือหมายความว่าถ้านอนก็ถือว่าเป็นอิบาดะห์แต่ถ้าอ่านเนี่ยก็จะเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งไปกว่านะครับเราต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับถามว่าเรานอนกับอ่านกุรอานอันไหนดีกว่ากัน
อืม ครับ อืม อ่า ในกุรอาน
อ่านกุรอานดีกว่ากันแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็นอนนะครับเพราะอย่างน้อยนอนก็เป็นอิบาดะห์
ใช่ อืม
เพราะอย่างน้อยก็ไม่ว่าใคร
ใช่
รักษาเมื่อกี้อาจารย์ลีให้อนุสติธรรมเรามานะครับคือให้รักษาลิ้นใช่ไหม
ครับ อืม
คือถ้าเรานั่งอยู่เฉยเนี่ยบางทีอาจจะคุยเรื่องคนอื่นเพ้อ
อืม นั่นแหละเผลอ
บางทีเผลอใครผ่านบ้านมาเอ้ยนึกแล้วแม่งเอามงไปอะไรเงี้ย
อ่า
เอาไปเลย
ใช่
มะม่วงหายว่าเนี่ยมันว่าเขาอีกแล้วแต่จริงๆเขาไม่ได้เอาเราบางทีเขาอาจจะ
อืม เดือดร้อนไม่ลุกดูด้วยนะ
มันเดือดร้อนเพ
เดือดร้อนไม่หมด
ราะบาปมาจากไหนบาปมาจากดวงตาเลยอักษรตาเนี่ยตามี2 เม็ดเนี่ยต้องเตาบ้านะ
อืม ใช่ อืม อืม อ่า
ตาต้องเตาบ้าเพราะเราเห็นปุ๊บเราว่าเลยถ้าไม่เห็นเนี่ยว่าไม่ได้หรอก
ถ้า ถ้าในหนังสือมาดูเขียนเอามาตอยังคียานัตตาแห่งการฉ้อโกง
นั่นน่ะเห็นไหม
นั่นนะ
คืออักษรตาเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งเตาบ้าเลยนะเพราะว่าต้นกำเนิดบาปมาจากลูกตาเรา
อืม ใช่ครับผม อืม
นะครับเรามองเห็นเนี่ยปุ๊บ เห็นละเห็นคนเดินมาตัวไม่สูงเท่าไหร่เราบอกแม่นี่มันเตี้ยเท่าหลักกิโลเขาว่าแต่บาปยัง
ครับ อ่า นั่นแหละบาปไปแล้วไปว่าเขา
บาปแล้วนะไปว่าเขาอีกแล้วนะ
ใช่
บาปอีกแล้วถามว่าถ้าเราหลับตานอนไปอ่ะโอ้เราไม่ทำบาปนี่แหละสาเหตุที่ว่าทำไมนบีบอกว่าเนามุสซอยมีอิบาดะตุนคือนอนเนี่ยเป็นอิบาดะห์เพราะตื่นขึ้นมาทำบาปประเด็นน่ะตื่นมาบาป
อืม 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 ใช่ ถ้าพูดง่ายๆถ้าพูดกันง่ายๆถ้าเป็นภาษาสมัยนี้นบีบอกมึงไปนอนเถอะ
<laughs> นอนดีกว่าใช่ไหมเพราะตื่นมาเดี๋ยวจะบาปไง
มึงนอนเถอะมึงไปนอนเถอะ อืม
ใช่ไหมเวลาเลื่อนเฟซกับบาปละตอนนี้ไปยุ่งเรื่องเขาอีกตอนนี้เรื่องผลไม้อะไรกำลังดัง
อืม ไปยุ่งเรื่อง นั่นแหละไปอะไรกัน
เงาะไงหรืออะไร
เงาะอะไรพวกนั้นน่ะอืม
ลองกองไงผลไม้นี่ผลไม้ดังนะ
อ่า ไปยุ่งกับเขานบีบอกนอนซะอืมนบีบอกนอนซะ
เอาเลื่อนมาเอาแล้ว นอนดีกว่านะนอนดีกว่าเป็นอิบาดะห์แต่ถามว่าถ้าเรามีกำลังเราทานซะฮูเนี่ย
ใช่ อืม
ในการที่จะมาทำ แล้วมาดูฮาตอนเช้าๆสายๆนะครับดวงตะวันดูฮาบางทีก็ตื่นเลยดูฮาละหมาดเป็นทันแล้ว
ครับผม อืม
<laughs> ดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วเนี่ยตอนไหน <laughs> ยันซูรี่
ไปเป็นดุรีแทน
นะครับ
เออ
ละหมาดดูฮาหรือว่าอ่านอัลกุรอานนะครับอะไรที่เราไม่ทานอาหารซูฮ์แล้วการจะแย่จะล้านะ
ครับผม ครับ อืม
ก็มีประโยชน์เหมือนกันต่อมานะครับคำว่าบารอกัตเนี่ยนอกจากในดุนยาแล้วเนี่ยบารอกัตจะเกิดในอาคิเราะห์ได้เหมือนกันก็คือ1อิตติบาอุสซุนนะห์
อืม
ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีนะครับเพราะนบีทานอาหารซะฮูเพราะว่าเป็นการ มุคอลฟะห์นะครับอาลินกิตาบเพราะว่าพวกชาวอาลุนกิตาบเวลาเขาถือศีลอดกันเขาไม่ทานซะฮูกัน
อื
นะครับพวกอาลุนกิตาบเนี่ยเขาจะบวชเลยนะครับก็คือเราเป็นในฐานะที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นอัลซุนนะห์วัลญะมาอะห์เนี่ยเราเป็น
ม อืม ครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มุสลิมก็คือเราจะต้องทำตัวให้แตกต่าง
ครับผม
นะครับกับพวกอาลุนกิตาบก็คือเรามาทานอาหารซะฮูกันนะครับทานซะฮูเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของชะรีอะห์มุฮัมมัดียะห์นี่คือประโยชน์เบื้องต้นนะครับที่เราฟังแล้วเนี่ยก็เหมือนจะเรื่องไกลๆตัวทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องไกลตัวอะไรเลย